เอกองค์กษัตรา อธิราชเกริกไกร คณาสิผองไทยณขนบถวายก่อน ข้าแต่ผู้มีบุญญาธิการ คือองค์สมเด็จพระปรเมศวรญาณเป็นเจ้า ได้ครอบครองว่ากล่าวในหมู่นิกร อมรคณาเทพพยดาทั้งหลาย ครั้งนั้น พระศรีสักยมุนีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสให้กรรมสิทธิ์แด่องค์อมรินทราธิราชผู้เป็นประธานแก่หมู่นิกรอมรคณาเทวดา ซึ่งรักษาสัปดานุพิทเลิศในภูมิโลกนี้ การบัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอกระทำพิธีขอขมาแผ่นดินและสาบานตน บูชายัคฆพิถีตามวิสัยจารีตประเพณีโบราณ ขอเดชาชาญพระญาณ จงประสิทธิ์ประสาทเดชอำนาจในสารกิจในการพิธีสาบานตนขอขมาแผ่นดิน และขอปฏิญาณตน จะตั้งอยู่ในความดี ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง จะสนองคุณประเทศชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จะประกอบสัมมาอาชีวะในทางที่ถูกที่ควร ตามจารีตประเพณีของบ้านเมืองและกฎหมาย ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติดังกล่าว ขอให้มีอันวิบัติทันตาเห็น ไม่มีความสุขความเจริญ ต้องตายด้วยศาสตราวุธทั้งปวง ตกนรกหมกไหม้ชั้นอเวจี ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดทุกชั่วกับชั่วกัน ต้องทนทุกข์ทรมานสถานเดียวไม่มีเป็นอื่น ถ้าแม้ว่า ได้ประพฤติปฏิบัติในทางที่ชอบที่ดี ตามที่ได้ปฏิญาณไว้แล้ว ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดในทางที่ชอบ ก็จะได้สมปรารถนา ความผิดที่แล้วก็พ้นและหมดไป ไม่มีเสนียดจันไรมาแผ่วพาน ผู้คนและเทพพยดาล้วนอำนวยชัย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ลาภผลพูนสวัสดิ์ อยู่ก็ดีสุขสบาย ตายก็ดีมีแต่ความสุข อยู่ในชั้นสวรรค์ อันรุ่งเรืองด้วยความดีตลอดไป ชั่วกาลนาน
แสนสำราญสำเริงบันเทิงพลังธรณีพระนครศรีอยุธเย ด้วยพระเดชเกศกษัตริย์ดำรงทัศธรรมมิตรพิพิธมหิมา พลสัตรากรเกือบกันตั้งทรซุ้มทรสายรัศ สายปกพงเย็นร่มทั่วแหล่งลาไพรฟ้าประชากรเริงรื่นชื่นสาธุ เร บรรเลงพิณพระอุภา ของกองกาดกาหน ลายกลระบำบทพระบันเจิดเกิดเกื้อเพื่อสมภารบพิตร
ต่อเบื้องหน้าสถาบันหลักทั้งสามของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งในค่ำคืนวันนี้ เราได้อัญเชิญพระสยามเทวาธิราช และองค์มหาราชแห่งราชอาณาจักร สยามประเทศของเรา มาเป็นดุจดั่งพยานของคนทั้งแผ่นดินครับ ที่จะให้พวกเรา ได้เปล่งสัจวาจาจากปากของท่าน เพื่อเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต หากเราทำได้ตามคำสัตย์นั้น ขอให้มีความสุขความเจริญเติบโต หากบัดนี้เราพร้อมแล้ว ขอเชิญ ผู้แทนของรุ่น ได้นำกล่าวคำปฏิญาณ เชิญครับ
ข้าพระพุทธเจ้า ในนามของกลุ่มผู้หลงผิด ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยเป็นผู้ค้าหรือผู้เสพยาในอดีต ที่ผ่านมา บัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้ผ่านการอบรมตามโครงการ ทำความดีเพื่อแผ่นดินที่ทางราชการกำหนดแล้ว ทำให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีจิตสำนึกอย่างจริงใจ ว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกระทำผิด อย่างใหญ่หลวงต่อแผ่นดิน สร้างความเดือดร้อนมากมายต่างๆให้กับคนไทยทั้งแผ่นดิน ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เพื่อเป็นการแสดงความสำนึก อย่างจริงใจ จึงได้มาพร้อมกันณที่นี้ เพื่อขอประกาศให้คนไทยทั้งชาติ ได้รับทราบทั่วกันว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเด็ดขาด ทั้งจะเป็นกำลังในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของชาติตลอด